ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Study with me นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่าน Hållbar utveckling CSR och livscykelanalys ก็ อ่านนิดหน่อย ก็เริ่มเลยครับ